สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า ของชาวราศีกุมภ์นะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าเดือนนี้นะคะ ดวงคุณจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะคุณได้ไพ่ The Emperor นะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ เดือนนี้นะคะแหม Emperor ขึ้นมาเบิ้ลสองใบสองตำแหน่งแบบนี้ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะโดดเด่นเอามากๆนะคะ เรียกว่าถ้าหากว่าทำงานในบริษัทหรืออะไรใดๆก็ตามทีนะคะ ผลงานเข้าตาเจ้านายนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีลูกน้องเพิ่มนะคะ มีคนเข้ามาให้ควบคุมหรือว่ามีโปรเจกต์งานใหญ่ๆอะไรต่างๆนะคะ เข้ามาให้คุณต้องดูแลเนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะคะ มีโอกาสที่มีเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศหรือมีการดีลกับต่างชาตินะคะ หรือว่าคนไกลคนที่มีสีคนที่มีตำแหน่งนักการเมืองอะไรแบบนี้เข้ามาด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะ ของชาวราศีกุมภ์นะคะ ต่อมานะคะ เรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะคะ มันทำให้เกิดการต้องหมุนเงินเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ประคับประคองเรื่องของกระแสเงินสดอะไรต่างๆไว้ให้ดีนะคะ เอ่ออย่าเพิ่งเอาไปใช้จ่ายอะไรที่ยังไม่ควรใช้ เพราะว่าคุณอาจจะมีรายจ่ายชนิดที่ปุบปับฉับพลันเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ประคับประคองกันไปเนาะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัชชะนะคะ เพื่อนฝูงสังคมพี่น้องคนใกล้ชิด Ten of Swords นะ ดูเหมือนว่าคุณจะค่อนข้างมีเรื่องจุกจิกหัวใจ มีเรื่องให้คิด มีเรื่องกลุ้มใจ มีเรื่องวิตกจริตเนี่ย เกี่ยวกับคนรอบตัวนะคะ เข้ามาอยู่บ่อยๆนะ คนนั้นก็มาเรื่องนี้ คนนี้ก็มาเรื่องนั้น คือน่ารำคาญอยู่แทบจะตลอดเวลาอะไร คุณเลยไม่ค่อยอยากที่จะเข้าสังคม หรือว่าไม่ค่อยอยากจะเจอเจอกับคนรอบตัวสักเท่าไหร่นักนะคะ เอาเวลาไปทำงานทำเรื่องส่วนตัวของตัวเองดีกว่านะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะคะ Seven of Pentacles นะคะ ใครที่กำลังกำลังจะลงทุนนะคะ หรือกำลังจะพยายามดีลเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะก่อสร้างบ้านซื้อรถหรือทำอะไรก็ตามทีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบสมบัติชิ้นใหญ่ๆเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยหนักหน่อยนะคะ อาจจะต้องมีการแบบหาเงินเพิ่มอะไรเพิ่มหาทุนเพิ่มนะคะ หรือว่าใครที่กำลังปลูกบ้านปลูกทำสวนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้ก็จะเหนื่อยกับเรื่องของการแบบลงแรงไปดูแลเก็บเกี่ยวนะคะแล้วก็ดอกผลกำไรหรือว่าความสำเร็จที่กำลังรอคอยอยู่เนี่ยถ้าเป็นเรื่องพวกนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าอาจจะต้องรอไปก่อนนะอย่างน้อย สองสาม เดือนนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงไปนะคะ สิ่งที่คุณทุ่มเทดูแลหรือทุ่มเทสร้างไปเนี่ยยังไงยังไงมันก็จะผลิดอกออกผลอย่างแน่นอนนะคะ กับคนภายในบ้านภายในครอบครัว พ่อแม่พี่น้องช่วงนี้คุณจะรู้สึกเหมือนว่าคุณจะค่อนข้างท้อๆอ่ะคือดีลอะไรกันดิ้งโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรแบบนี้มันคุยกันยากอะไรกันยากนะคะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้ไม่เหนื่อยละไม่อยากคุยละขอห่างๆขอพักไปก่อนก็แล้วกันนะคะ สำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ Queen of Cups นะคะดูเหมือนว่าอ่ะใครที่กำลังรอน้องใครที่กำลังแบบรอเรียกว่ารอลูกมาเกิดก็ช่วงเดือนมิถุนายนมีโอกาสนะคะที่จะมีมานะคะหรือไม่อีกทีนึงก็อาจจะคุณอาจจะไปแบบไปรับลูกบุญธรรมนะคะรับเด็กมาเลี้ยงนะหรือว่าอาจจะไปรับหมารับแมวหาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงในบ้านก็ได้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะ Ace of Swords อ่ะอันนี้เอ่อสิ่งที่อาจจะรู้สึกว่าทำให้คุณรำคาญใจอยู่บ่อยๆนะคะคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าคนอื่นเนี่ยพยายามบีบบังคับคุณอะไรบางอย่างนะแล้วก็พยายามที่จะมาหาคำตอบหาคำตัดสินอะไรจากคุณให้ได้เลยทีเดียวนะซึ่งบางทีมันเป็นเรื่องที่แบบคุณไม่อยากบอกอ่ะคุณคุณยังไม่รู้อ่ะแล้วก็คุณก็ยังไม่อยากจะให้คำตอบอะไรด้วยนะคะก็ตรงนี้แหละจะอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบรำคาญรำคาญนะคะกับคนรอบข้างนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปัตตนินะคะเรื่องของความรักคุณได้ไพ่ The World นะคะสำหรับคนโสดนะคะดูเหมือนว่าคุณจะทำใจกับความโสดของตัวเองไปแล้วอ่ะเออฉันอยู่ของฉันแบบนี้ฉันก็โอเค happy ดีนะคะเงินทองการงานโอเคฉันก็อยู่ของฉันได้แต่ก็จะมีความเป็นไปได้ด้วยว่าคุณนะคะอาจจะมีใครบางคนที่เป็นคนไกลชาวต่างชาติหรือว่าคนที่เขาแบบมีภูมิลำเนาไกลๆจากเรามากๆเงี้ยเข้ามาจีบเข้ามาดิวเข้ามาคุยเผลอๆอาจจะมีใครบางคนที่เป็นคนรู้จักที่คุณเคยคุยเคยเป็น connection เก่าๆของคุณนะนะคะกลับมาในชีวิตหรือว่ากลับมาทวงถามความสัมพันธ์กลับมาขอคืนดีได้ด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ The World นะคุณสองคนอาจจะมีการวางแผนอนาคตกันใหม่อะไรบางอย่างนะใครที่ยังไม่แต่งงานก็อาจจะมาคุยกันว่าเฮ้ยตกลงเราจะลงหลักปักฐานที่ไหนอะไรไงกันดีจะซื้อบ้านที่ไหนหรือว่าจะเอ่อแต่งงานเมื่อไหร่ดีนะคะส่วนคู่ไหนที่แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วก็อาจจะมีการวางแผนปรับเปลี่ยนชีวิตกันเช่นเออวางแผนเกษียณกันไหมหรือวางแผนสร้างกิจการอะไรกันว่าเอาไว้ดับทำกันสองคนนะคะหรือจะลาออกจากงานไหมหรือจะเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางไปอยู่ต่างประเทศเลยดีนะแบบนี้นะคะ คนที่มีคนคุยอยู่นะคะอาจารย์มองว่าคุณอาจจะคุยมานานละคืออาจจะคุยนานจนเบื่อมีโอกาสที่จะคุยกับชาวต่างชาติซะด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่าก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะได้เจอหรือจะได้เดินทางไหมนะคะมองว่าเดือนนี้นะคะอาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะมีโอกาสวางแผนเรื่องของการเดินทางอะไรอย่างนี้ด้วยกันนะคะไปพบปะเจอเจอกันมีความเรียกว่าถ้าหากว่าคุณคุยกับคนไกลก็มีโอกาสที่สัมพันธ์นะมันจะใกล้ชิดขึ้นนะคะแต่ถ้าหากว่าคนคุยของคุณเป็นคนในประเทศหรือคนที่อยู่ใกล้ๆกันอาจารย์มองว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องใช้เวลาในการดูใจกันไปอีกยาวนะยังไม่จบใกล้ๆนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ Four of Pentacles นะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ต้องเตือนในเรื่องของการดูแลสุขภาพบ้างดูเหมือนว่าอะไรอะไรคุณก็ทุ่มเทได้หมดนะ ยกเว้นเกี่ยวเรื่องของตัวเองนี่แหละนะคะ พยายามทานอาหารหรือว่าทานอาหารเสริมอาหารแบบไปหาหมออะไรต่างๆเนี่ยให้มันมีคุณภาพสักนิดนึงนะคะ ทานอาหารที่หลากหลาย เปลี่ยนชนิดของอาหารที่ทานบ้างนะคะ อย่ามัวแต่คิดถึงเรื่องของทุนหรือเรื่องของเงินอย่างเดียวนะคะ อาจจะท้องผูกบ่อยด้วยเดือนนี้สี่เหรียญแบบนี้นะคะ ลำทรงลำไส้ไม่ค่อยทำทำงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะคะ ทานโยเกิร์ตหรือว่าพวกแบบโปรไบโอติกอะไรอย่างนี้บ้างนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะนะคะ Nine of Wands นะคะ มีโอกาสเดินทางไกลนะเนี่ยอาจจะเดินทางแบบไปต่างจังหวัดหรือเดินทางไปต่างประเทศมีเกณฑ์นะคะ แล้วก็มีโอกาสด้วยว่าถ้าหากว่าคุณไม่ได้เดินทางเองก็จะมีคนนะเดินทางมาหาคุณนะคะ ช่วงนี้ผู้ใหญ่นะคะจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านหรือเจ้านายจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่นักนะ จะคุยจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องนัดล่วงหน้าหรืออาจจะต้องคุยออนไลน์ไปนะคะ ต่อมานะไพ่ในภพการงานนะคะภพกัมมะบอกไปแล้วนะคะว่าคุณได้ไพ่ Emperor เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเรื่องของชื่อเสียงในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมาเต็มแน่นอนนะคะ ยิ่งถ้าหากว่าคุณใส่ใจในเรื่องของการงานมากๆ หรือว่าทุ่มเททำผลงานเต็มที่นะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาชัวร์ๆนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีโอกาสที่เรียกว่าคุณอาจจะได้แบบพิสูจน์ตัวเองกับงานชิ้นใหญ่ๆสักชิ้นด้วย ซึ่งเจ้านายเขาอาจจะโยนมาให้นะ เรียกว่าถ้าหากว่าคุณทำงานนี้ผ่านสำเร็จนะคะ มีโอกาสนะคุณเรียกร้องคุณขออะไรอะคุณได้เครดิตทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ แต่งานก็จะเครียดนะพูดด้วยเลยนะแล้วก็จะมีต้องมีการดีลกับคนที่คุยยากๆแบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆด้วย ต่อมาไพ่ในภพลาภะนะคะ Page of Pentacles นะคะ เรื่องของโชคลาภพอมีบ้างเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะมาเล็กๆน้อยๆกลับมาจากเด็กอะนะคะ ดังนั้นใครชอบเสี่ยงนะคะ ก็ให้ลูกให้หลานให้เด็กๆหยิบให้นะคะ หรือว่าซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่าก็โอเคนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะภพวินาศคุณได้ไพ่ The Fool นะ อาจารย์มองว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากหน่อยก็คือความสับเพร่า หรือว่าเรื่องของความความซุ่มซ่ามอะไรของตัวคุณเองอะนะคะ ออกไปเดินสวนออกไปเดินที่ที่แบบว่ามันมีต้นไม้ปกคลุมก็ให้ระวังเท้าด้วยระวังจะไปเหยียบแบบสัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ระวังความโก๊ะโก๊ะกังกังเดินเหินไม่ค่อยดูอาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆสะดุดล้มตกบันไดอะไรแบบเนี้ยนะคะ นอกจากนี้นะคะไพ่ใบสุดท้ายนะไพ่อีกใบหนึ่งที่เป็นเรื่องของตัวคุณเหมือนกันนะคะ Five of Wands นะคะ เดือนนี้ชาวราศีกุมคุณอาจจะต้องวางแผนในเรื่องของการบริหารจัดการแรงงานและจำนวนคนอะไรต่างๆไว้ให้ดีนะคะ ไม่งั้นอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ตีกันเองระหว่างตัวคุณกับทีมงานกับเพื่อนฝูงกับสังคม หรือว่าเกิดการแบบทะเลาะขัดแย้งกันนะคะ ระหว่างแบบบริวารที่คุณดูแลขึ้นมาได้ง่ายๆด้วยนะในช่วงนี้ จัดการกับความคิดในหัวตัวเองให้เรียบร้อยก่อนที่คุณจะไปสั่งงานหรือว่าคุณจะไปดีลกับคนอื่นนะคะ ดูเหมือนคุณจะค่อนข้างย้อนแย้งอยู่พอสมควรนะชาวราศีกุมช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยนะ มาดูกันต่ออีก สอง ใบเป็นไพ่ Oracle คำแนะนำของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ Older Man นะคะ Dealings or Relationship with an Older Man นะคะ แล้วก็ไพ่ Read นะ Sorrow over a loss คุณอาจจะได้ไปงานขาวดำของผู้ชายชายแก่ที่อายุมาก คนคนนี้อาจจะเป็นคนในครอบครัว หรือว่าเป็นคนที่เป็นเจ้านายเก่า เป็นผู้ใหญ่ที่คุณนับถือก็ได้นะคะ ก็ความตายมันไม่เข้าใครออกใครอะเนาะ ก็เตรียมตัวเอาไว้ก็แล้วกันนะคะ คุณอาจจะต้องเตรียมในเรื่องของพวงหรีด หรือว่าเรื่องของแบบการไว้อาลัยที่ค่อนข้างต้องให้เกียรติเขามากมากๆหน่อยอะนะคะ คนคนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่คุณนับถืออยู่ค่อนข้างมากนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงของชาวราศีกุมในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี นี้มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย